จากกระแสเรียกร้องของแฟนคลับกิเลนผยองของเราแล้วก็แฟนบอลชาวไทยนะครับในช่อง YouTube ของเมืองทองทีวีให้อัปเดตข่าวสารของขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราที่จะเตรียมลงสนามในการคัดเลือกฟุตบอลโลกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับซึ่งเมืองทองทีวีของเราก็เห็นว่าสื่อต่างๆไม่ค่อยมีนำเสนอสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเมืองทองทีวีของเราก็จะขอนำภาพบรรยากาศของการเดินทางจากเมืองโดฮาประเทศกาตาร์ของขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเรานะครับซึ่งมีเก้าขุนพลกิเลนผยองของเราติดอยู่ในทีมชุดนี้ด้วยเดินทางมาถึงประเทศซาอุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและก็ได้ลงฝึกซ้อมในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งเมืองทองทีวีของเราก็ต้องขอบคุณภาพข่าวจากฟุตบอลสยามทีวีสื่อในเครือบริษัทสยามสปอร์ตนะครับที่ตามอัปเดตข่าวสารของขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราตั้งแต่เมืองโดฮาประเทศกาตาร์และก็ยาวถึงประเทศซาอุดิอาระเบียเลยทีเดียวนะครับซึ่งในวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับทีมชาติไทยของเราจะบุกมาเยือนทีมชาติซาอุดิอาระเบียณสนามคิงฟาฮัสสเตเดียมในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีบ้านเขานะครับส่วนบ้านเรานะก็ประมาณสักเที่ยงคืนกว่าๆซึ่งก็จะมีการถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีนั่นเองนะครับซึ่งแฟนบอลชาวไทยของเราก็สามารถตามติดได้จากการถ่ายทอดสดในวันที่หนึ่งกันยายนที่จะถึงนี้นะครับหลังจากที่ทีมชาติไทยของเราได้ไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่เมืองโดฮาประเทศกาตาร์แล้วก็ได้มีเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติกาตาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นนะครับก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเป็นการปรับสภาพอากาศระบบการหายใจของขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเรานะครับ หลังจากที่เขาเดินทางมาถึงซาอุดิอาระเบียทางทีมงานรวมไปถึงพี่ซิโก้และนักเตะเองก็ได้กล่าวกับสื่อมวลชนว่าระบบการหายใจดีขึ้นกว่าที่กาตาร์ซะอีกนะครับถึงแม้ว่าอุณหภูมิที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนั้นจะ ร้อนกว่าที่กาตาร์นะครับแต่ก็เนื่องจากว่านักเตะได้มีโอกาสปรับตัวประมาณสัก สี่ถึงห้า วันที่กาตาร์มาแล้วก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของสภาพอากาศนะครับแถมระบบการหายใจก็ดีขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยละครับซึ่งในการฝึกซ้อมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็อนุญาตให้สื่อมวลชนเก็บภาพได้เพียงแค่ สิบห้า นาทีนะครับก็ตามกฎระเบียบของฟีฟ่าก่อนแข่ง สอง วันนะครับสื่อมวลชนสามารถจะเก็บภาพได้เพียงแค่ สิบห้า นาทีและชุดฝึกซ้อมของทีมชาติไทยของเราก็จะไม่มีโลโก้สปอนเซอร์ต่างๆก็เป็นไปตามกฎของฟีฟ่านั่นเองซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นการฝึกซ้อมนะครับโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็ได้กล่าวว่าในการซ้อมครั้งนี้เน้นในเรื่องของการปรับสภาพทีมซึ่งก็เป็นไปตามที่เราคิดเอาไว้นะครับซาอุดิอาระเบียน่ะจะมีอุณหภูมิที่ร้อนมากกว่าที่กาตาร์ นอกจากนี้ก็ยังได้มีการแยกซ้อมเกมรับเน้นเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะลูกกลางอากาศและก็ภาคพื้นดินนะครับซึ่งก็เตรียมเอาไว้รับมือกับซาอุดิอาระเบียโดยพี่ซิโก้เองก็จะนำประสบการณ์สมัยที่ตอนเป็นผู้เล่นมาบอกกับนักเตะทุกคนนะครับ ซึ่งเป้าหมายของทีมชาติไทยของเราก็อย่างที่ย้ำไว้ก็คือต้องการแต้มจากซาอุดิอาระเบียถึงแม้ว่าทีมซาอุดิอาระเบียจะเป็นทีมที่แกร่งมากนะครับแล้วก็ผ่านการเล่นฟุตบอลโลกมาแล้วถึงสี่ครั้งก็ตามทีแต่เราก็คิดว่าขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราชอบบรรยากาศที่เล่นต่อหน้ากองเชียร์เยอะๆนะครับ King Fahd Stadium ในวันที่หนึ่งนี้อาจจะเต็มความจุก็ถือว่าเป็นบรรยากาศของเกมการแข่งขันฟุตบอลที่ดีและหวังว่าทีมชาติไทยของเราก็จะได้ผลการแข่งขันที่ดีกลับไปด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยที่เมืองทองทีวีของเรานำมาฝากแฟนคลับกิเลนผยองรวมไปถึงแฟนคลับแฟนบอลชาวไทยของเราด้วยเช่นกันนะครับ